อ่านออกกันบ้างไหม
ใครจะไปบ้าน
คอมเมนต์เนี่ย คอมเมนต์ ใช่ ต้องคอมเมนต์กัน แชร์ไปไว้
แม่งเยลีมา
ไปไฟ
บอกว่า
ไปไป
ตัวละ50 นู่นเลยเอา3ตัวจ่ายไป200มีทอนบ้างไหม
โอเคโอเค มีวันไปทรีมมาดูกันบ้าง
ไม่มีทอนไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเอาอีกตัวนึง
ใครอ่านออกกันบ้างเนี่ยวืบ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 อ่านออกกันบ้างไหมอ่านออกกันบ้างไหม
ไม่มีทอนไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเอาอีกตัวเลยจะได้ไม่ต้องทอน
นี่คือโน้ตนะผม I choose you from light ใครรู้ยัง ผมกำลังเขียนคำว่า ตัวโอนั่นเอง
เฮ้ยแปลงนะปีน
อะไรมันไม่ใช่นะ ตัวเองไม่ได้เป็นสีเขียวฉันน่ะเป็นสีเขียวเห็นไหม บอกแล้ว
เมื่อกี้นี้ เขาพวกคุณยังแก้
อ่านออกกันบ้างไหมให้ฝึกอ่าน รบ U N U comments and U แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ค่าไป N อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก ผู้ใครอ่านออกช่วยคอมเมนต์ดิ เอานั่งที่ โอเค คอมเมนต์มาได้เลยนะ ว่าอ่านว่าอะไรใครแปลออก เดี๋ยวผมใช้ Google Note Thank you โอเค Love you Bye Can you and free you can ใครมั่งใครใคร เฮ้ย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 จงกูซะด้วยซะผู้ฉันคือใคร นึกว่าเพจบทดู แชร์ถึง มาถึงเวลาแชร์ คุณว่าจะให้ผมแชร์ไปที่ไหน ช่วยคอมเมนต์กันที เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอเค เสร็จแล้ว นี่ครับผม นี่นี่นี่ สามารถลบทิ้งได้นะ ผมขอแชร์ไปในโลกไอ้นี่ครับ ก็นะ คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะ